ส่วนกรณีการบุกรุกป่าในอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังตอนนี้ดูจะกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อมีการไปพบว่าพื้นที่ป่าเนี่ยถูกบุกรุกในหลายตำบลต่อเนื่องกันจนทำให้เกิดข้อกังวลเรื่องของระบบนิเวศเพราะว่าบางจุดถึงขั้นทำให้จากผืนป่ากลายเป็นภูเขาหัวโล้นเลยครับ
ภูเขาควนหินเหล็กไฟซึ่งเป็นพื้นป่าในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลวังมะปราง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง ถูกนายทุนใช้เครื่องจักรไถปรับทำเป็นขั้นบันได เพื่อปลูกปาล์มน้ำมันจนกลายสภาพเป็นภูเขาหัวโล้น โดยภูเขาที่ถูกทำลายอยู่ติดกับโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สร้างความกังวลให้กับชาวบ้านว่าหากเกิดฝนตกหนักอาจชะล้างหน้าดินลงสู่อ่างเก็บน้ำจนทำให้ใช้น้ำในการบริโภคไม่ได้ และอาจส่งผลระยะยาวต่ออ่างเก็บน้ำเนื่องจากป่าต้นน้ำถูกทำลาย นอกจากนี้ยังพบว่าผืนป่าในบริเวณใกล้เคียงก็ถูกนายทุนบุกรุกปลูกยางพาราและสวนปาล์มน้ำมันเป็นบริเวณกว้างกว่า 500 ไร่ ภูเขาหลายจุดถูกไถแปลกลายเป็นผืนป่าฟันหลอกระจายอยู่เต็มพื้นที่ป่า ซึ่งผู้นำท้องถิ่นระบุว่าพื้นป่าที่ถูกบุกรุกทำลายเป็นบริเวณกว้างในตำบลวังมะปรางโดยขาดการเหลียวแลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยตรง โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยววังผาเมฆซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดตรังที่ภาครัฐสนับสนุนงบประมาณพัฒนากว่า 200 ล้านบาท ที่แทบจะไม่มีเมฆหมอกให้ชื่นชมเหมือนก่อนหน้านี้เนื่องจากผืนป่าขาดความชุ่มชื้น
พอมาถึงเห็นจุดนี้นี่นักท่องเที่ยวบางคนถาม ด้วยความเคารพจริงๆ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าบางทีกลุ่มนักท่องเที่ยวมาจากกลุ่มไหนยังไงนะครับก็มาหลากหลายก็ พูดคุยกับเขาก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจและก็ความเป็นห่วงส่วนตัว ก็ไม่อยากเห็นบรรยากาศตรงนี้เขาบอกว่ามันไม่น่าดูเลยบางทีพอขึ้นไปข้างบนนะครับและก็บวกกับ พอเราทำลายป่าไม้ไปมากนะครับ ทำให้ระบบเขาเรียกว่าทะเลหมอกเกิดขึ้นได้เพราะความชุ่มชื่นของพื้นป่า ทำให้หมอก ที่จับตัวกันบนวังผาเมฆมันก็เปลี่ยนสภาพไปนะครับปีนี้รู้สึกว่าหมอกนี่จะไม่ค่อยสวยเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ
สภาพภูเขาในพื้นที่หมู่ 11 บ้านช่องลม ตำบลวังมะปราง เป็นอีกหนึ่งจุดซึ่งถูกกลุ่มทุนใช้เครื่องจักรบุกรุกทำลายไปจนถึงยอดเขา พื้นที่ป่าถูกทำลายเสียหายเป็นวงกว้างนับร้อยไร่ และที่สำคัญการบุกรุกทำลายป่าบนภูเขาในพื้นที่หมู่ 11 ตำบลวังมะปรางนั้น ทั้งชาวบ้านและเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งใช้ยานพาหนะสัญจรผ่านถนนใหญ่ สายวังมะปราง วัดทุ่งหลวง ถึงบ้านสายต้นวา จะสามารถมองเห็นความเสียหายของผืนป่าในระยะไกลหลายกิโลเมตร เนื่องจากจุดที่ถูกบุกรุกทำลายอยู่บนยอดเขาสูง
ถ้าใครขับรถผ่านถนนสาย วังมะปรางจากสามแยกบ้านบางพระไปสายต้นวาไปอำเภอบ่อหินอำเภอสิเกาไปตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาครับ จะเห็นเลยสองฝั่งลูกควนนะครับสองฝั่งลูกควน อาจจะมีการแผ้วถางจะมีการเอาเครื่องจักรขึ้นไปตำ ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันครับว่า เขา ทำจุดนี้ได้อย่างไรนะครับ
นอกจากนี้ประชาชนยังแจ้งเบาะแสว่ามีผืนป่าในพื้นที่ตำบลวังมะปรางอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง ซึ่งภาครัฐให้เอกชนเช่าสัมปทานปลูกปาล์มน้ำมันจำนวน2แปลง เนื้อที่รวมกันกว่า 1,300 ไร่ ซึ่งทั้งสองแปลงได้หมดสัมปทานไปแล้วตั้งแต่ปี 2560 แต่ในปัจจุบันพื้นที่สัมปทานทั้งสองแปลงนั้น กลุ่มทุนผู้มีอิทธิพลรวมถึงชาวบ้านบางส่วนยังเข้าเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสวนปาล์มโดยผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่อง จนเกิดความขัดแย้งรุนแรงหลายครั้ง เนื่องจากการแบ่งปันผลประโยชน์ไม่ลงตัว